สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอ Auto Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถครอบครัวรถกระบะหรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแต่ละรุ่นแบบละเอียดทุกมุม ทั้งดีไซน์สเปคฟีเจอร์และประสิทธิภาพการขับขี่เพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจ และวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมอเมริกันสุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการรถยนต์ นั่นก็คือ Cadillac Deville SuperCharged ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานขนาดใหญ่ที่มาพร้อมเครื่องยนต์สมรรถนะสูงและงานออกแบบระดับพรีเมียม Cadillac Deville SuperCharged ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาของชื่อ Deville ที่โด่งดังในอดีตในรูปแบบใหม่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม ตัวรถยังคงความหรูหราแบบอเมริกันคลาสสิกเอาไว้อย่างครบถ้วน แต่ได้เพิ่มความสปอร์ตและเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าไปผสมผสานอย่างลงตัว มิติตัวถังของรถนั้นยังคงเน้นความใหญ่โตโออาให้ความรู้สึกภูมิฐานและเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความหรูหราในทุกมิติของชีวิต ด้านหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Diamond Shield ดีไซน์ใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Cadillac ในยุคใหม่ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ปรับการส่องสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนน และยังมีไฟ Daytime Running Light แบบแนวตั้งที่เป็นซิกเนเจอร์ของแบรนด์อีกด้วย เมื่อพูดถึงขุมพลังสิ่งที่ทำให้รุ่น Supercharged นี้โดดเด่นกว่ารุ่นอื่น คือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตรที่ติดตั้ง Supercharged ให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า แปดร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับแรงบิดอันมหาศาลได้อย่างราบรื่น การขับขี่ของ Deville SuperCharged จึงไม่ใช่แค่ความนุ่มนวลหรูหราแบบรถผู้บริหารทั่วไป แต่ยังสามารถรีดสมรรถนะระดับรถสปอร์ตได้อย่างเต็มที่อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานขนาดใหญ่เช่นนี้ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี หรือขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติที่ปรับการส่งกำลังไปยังแต่ละล้อตามสภาพถนนและการขับขี่เพื่อให้เกิดความมั่นคงสูงสุด ในส่วนของช่วงล่างและระบบการสะเทือนก็ถือว่าจัดเต็มด้วยระบบ Magnetic Ride Control Generation ที่ ห้า ซึ่งสามารถปรับความแข็งอ่อนได้แบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนจริงช่วยให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือวิ่งทางไกลทางด่วนก็ให้ความสบายสูงสุด เบรกก็ใช้ระบบเบรกสมรรถนะสูงของ Brembo ที่ให้ระยะเบรกสั้นและมั่นใจในทุกความเร็ว ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบ forged น้ำหนักเบาออกแบบพิเศษช่วยให้การเกาะถนนดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Deville SuperCharged ปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่ง เพราะตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนาป้าเกรดสูงเย็บด้วยมือแผงคอนโซลที่ใช้ลายไม้แท้ผสมไฟ ambient light รอบคันเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย หน้าจอแสดงผลขนาด สิบหกจุดเก้า นิ้วแบบ โอ แอล อี ดี คมชัดระดับ สี่ เค ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอผู้โดยสารอีก สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมระบบควบคุมด้วยเสียง เอ ไอ และระบบสัมผัสทั้งหมดระบบเครื่องเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพง เอ เค จี Studio Reference สามสิบหก จุดให้เสียงรอบทิศทางราวกับอยู่ในโรงภาพยนตร์ ฟีเจอร์เด่นอื่น ๆ ยังรวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศากล้องรอบคันแบบความละเอียดสูงระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ Super Cruise Generation ใหม่ที่สามารถขับรถเองได้บนทางหลวงหลายร้อยเส้นทางในอเมริกาเหนือ ซึ่งมีแผนจะเปิดให้ใช้งานในเอเชียรวมถึงประเทศไทยในอนาคต ระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเบรกอัตโนมัติในภาวะฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบเตือนการหลับในทำให้การขับขี่ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในด้านการออกแบบภายนอกอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Deville SuperCharged ก็คือหลังคาพาโนรามิกแบบเคลือบกรองรังสี ยู วี สามารถปรับระดับแสงผ่านระบบไฟฟ้าได้ตามความต้องการ และยังมีระบบกรองเสียงจากภายนอกด้วยเทคโนโลยี Active Noise Cancellation ทำให้ภายในรถเงียบสงบระดับห้องประชุมผู้บริหาร ลายเส้นของตัวรถยังคงเอกลักษณ์แบบรถซีดานหรูในอดีตผสมผสานกับเส้นสายที่ทันสมัย บ่งบอกถึงความเป็น Cadillac ในยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน ระบบเชื่อมต่อก็ไม่แพ้ใครด้วย Cadillac ยู เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุดที่รองรับทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ระบบนำทางด้วยแผนที่แบบ สาม ดี และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อควบคุมรถได้จากระยะไกล เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์ปรับเบาะ หรือตรวจสอบสถานะของรถ แบตเตอรี่เสริมขนาดเล็กสำหรับระบบ Hybrid Light Assist ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในช่วงความเร็วต่ำได้มากขึ้น โดยไม่กระทบกับสมรรถนะการขับขี่ ซึ่งถือเป็นการผสมผสานระหว่างพลังงานและสมรรถนะได้อย่างลงตัว Cadillac ยังเคลมว่าระบบใหม่นี้ช่วยลดมลพิษลงได้มากถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ วี แปด รุ่นก่อนหน้านี้ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้จาก Cadillac Deville SuperCharged ปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานหรูระดับสูงที่มาพร้อมความแรงเต็มพิกัด ดีไซน์ที่หรูหราแบบอเมริกันแท้ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว หรือผู้ที่ต้องการความหรูหราระดับพรีเมียม รถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งสองด้านอย่างแท้จริง หากคุณชอบคลิปรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เอส เอ Auto Review ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ